อืม ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันอย่างไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา
ท่านพ่อ
ว่าไงลูก
ข้าไม่ได้จะบอก ข้าเป็นทั้งพ่อ ทั้งย่า ทั้งเมีย ทั้งบ้าน ทั้งทรัพย์สินเงินทองมากมาย ยศถาบรรดาศักดิ์ ข้าไม่มีแม่
งั้นเจ้าก็ไปลักพาตัวนางวันทองมาให้ข้า
ได้ท่านพ่อ ข้าจะเอาแม่คืนมา
แม่ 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 แม่ตื่น
เจ้าพลายงาม เจ้าขึ้นมาเรือนขุนช้างได้อย่างไร
ข้าใช้มนต์สะกดของข้าสะกดคนในเรือนของขุนช้างไว้หมดแล้ว แม่ไม่ต้องกังวลหรอก แม่ไปกับข้าเถอะ ดีกว่าอยู่กับคนนิสัยอย่างนี้
ข้าแม่ไม่ไป ถ้าแม่ไปกับเจ้า เรื่องก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่
ไม่ต้องห่วงหรอก ข้ามีกลอุบายของข้าไว้แล้ว ข้าว่าเรารีบไปกันเถอะแม่
แม่วันทองจ๋า วันทอง แม่วันทอง เฮ้ย มึงเห็นแม่วันทองกูไหมเนี่ย
ข้าไม่ทราบเจ้าค่ะ
ใครเห็นแม่วันทองกูบ้างเนี่ย
ท่านขุนช้าง ท่านขุนช้าง ท่านจมื่นไวยให้คนมาพาตัวแม่วันทองไปเจ้าค่ะ ท่านจมื่นไวยป่วยหนัก จึงอยากเห็นหน้าแม่วันทองสักครา หากหายดีแล้ว จะพาตัวมาคืน ขอรับ
มึงเนี่ยเองไอ้จมื่นไวย มึงนี่มันตอแหลนัก ไอ้เด็กไม่สิ้นกินน้ำนม อุตส่าห์ได้ขึ้นตำแหน่งใหม่ทั้งที มึงอย่าคิดว่ามึงจะทำอะไรตามใจชอบได้ ท่านพระพันวษา
สปูหักอย่างนะ
ท่านพระพันวษา ข้าน้อยไอ้ขุนช้าง มีฎีกามาถวายพระพุทธเจ้าค่ะ โปรดท่านโปรดพิจารณาเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
สามหาวยิ่งนัก ใครกล้าปล่อยมันเข้ามา ข้าจะรับเรื่องไว้ แต่จับมันไปเฆี่ยน30 ที เร็ว โอ้โห สุดยอด ตีมันอีก ข้าชอบดีนะ โอ้ ชนะหัวเราะดีกว่า
โอ้ย โอ้ย
โอ้ ไอ้ดำสมควรโดนแล้ว
โอ้ย
เอาแรงกว่านี้
โอ้ย
แรงกว่านี้ ทหาร แกไปตามเจ้าหมื่นไววันทองแล้วขุนแผนให้ข้าทีสิ ข้าได้อ่านฎีกาของขุนช้างแล้ว เรื่องของพวกเจ้าช่างวุ่นวายเยี่ยงนัก นางวันทอง เจ้าจงเลือกซะว่าเจ้าจะไปอยู่กับใคร ขุนช้าง ขุนแผน หรือเจ้าหมื่นไว
ข้าเลือกไม่ได้เจ้าค่ะ
ทำไมถึงเลือกไม่ได้
ขุนแผน อีฉันอยู่ไปอีฉันก็เจ็บ ขุนช้าง อีฉันอยู่มาร่วม 20 ปี อีฉันก็ไม่อาจรัก จะหมื่นไวก็ออกเรือนมีเมียไปเสียแล้ว ข้าเลือกไม่ได้เจ้าค่ะ
ในเมื่อข้าให้เจ้าเลือกแล้ว เจ้าดันเลือกไม่ได้ เจ้าก็อย่าอยู่โลกโลกเลย ทหาร นำไปประหาร อย่าให้เลือดมันเลอะดินแผ่นดินข้า ทหารรีบพาตัวไปเร็วๆ
โปรดให้อภัยแม่ข้าเถอะ
โปรดเห็นใจแม่วันทองด้วยเถิด
เจ้าคนนี้ไป ไปไถ่ตัวแม่เจ้า ไสหัวไปได้แล้วไป
ไปเถอะพ่ะย่ะค่ะ
ไม่มีมือดาบแล้ว ท่านเพชฌฆาต ท่านอย่าเพิ่ง ท่านปลดไว้ชีวิตของวันทองด้วย เพชฌฆาต ไอ้วันทอง เดี๋ยวมันจะฝันแล้ว
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา